สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะเพื่อนๆ ซึ่งจะเป็นร้านค้าโมโคนั่นเองนะครับ เป็นของที่ผมรออยู่เหมือนกันนะครับ ครั้งนั้นเหมือนผมว่าผม น่าจะติดธุระนะ เลยไม่ได้ซื้อไว้นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะมีเขียวนะครับนี่ของรางวัล อ๋อนี่เป็นชุดนะครับเพื่อนๆอ่ะเขียวนะ อันนี้ผมยังไม่มีนะครับ ก็จะเป็นเหมือนไม้ฮอกกี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ แล้วก็นี่ไอวอลนี่ผมชอบมากๆนะครั้งที่แล้วมันผมติดธุระนะที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรา ยืนยันเลยดีกว่านะครับ ครั้งแรก9เพชรนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนี่ว่าจะหมดตู้หรือเปล่านะครับ ครั้งต่อไป19เพชรนะครับ9แล้วก็19นะครับ แล้วก็39นะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็79นะครับ ก็149นะเพื่อนๆ อันต่อไปก็สุดท้ายก็คือ399นะครับหมดตู้นะครับ ผมอยากได้ไอวอลมากๆเลยนะครับ ไอวอลน้ำแข็ง ใหญ่ศาสตร์นะครับชื่อประมาณนี้เลยนะครับ หมดตู้ประมาณ690เพชรโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเราไปดู พร้อมกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะ ไอวอลก็ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนรออยู่เหมือนผมก็ต้องรีบจับจองนะครับ นานๆจะกลับมาเร็วขนาดนี้นะครับ ปกติอาจจะรอกันนานกว่านี้นะเพื่อนๆ อันต่อไปก็จะเป็นเคียวนะครับ เดี๋ยวผม ใช้เคียวอันนี้ก็ได้นะครับ มันก็เท่ดีนะ เป็นเหมือนไม้ฮอกกี้นะเพื่อนๆ เปลี่ยนรูปทรงนะปกติเคียวก็จะประมาณนี้เลยนะอลังการนะครับ อันนี้ก็จะเล็กลงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับกิจกรรมวันนี้นะครับก็ ไม่ยากครับก็หมดตู้ก็ประมาณไม่เกิน700เพชรนะครับ เพื่อนๆท่านไหนดวงดีอาจจะได้ตั้งแต่9เพชรแรกก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ